สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิชัย ปนะภูเต อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านหนองหาง วันนี้จะมานำ เสนอเรื่องขั้นตอนในการแก้ปัญหา
ยิงแล้วมันยิงแล้ว
มี 6 ขั้นตอน กระบวนการเทคโนโลยี
คนในป่า
สารสนเทศ เพื่อให้ ได้มีซึ่ง สารสนเทศ
น้ำมันขาเบิดล่ะ
บ้าน
มี ขั้นตอนดังนี้ 1 การรวบรวมข้อมูลเป็นการนำข้อมูลที่ต้องการจาก หลายแหล่ง ข้อมูลมารวบรวม ด้วยวิธีการต่างๆ
เฮ้ยตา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 ย
เช่น
กูตาย
การให้กลุ่ม
เหี้ย
เป้าหมายช่วย
กูตายกูตายกูไม่เหลือเกินง่วงตาย มันคือมาซา
สอบถามที่ตนเองคิดขึ้นมาเป็นต้น 2. การตรวจสอบความถูกต้อง ของข้อมูลเป็นการนำข้อมูล
ตาย
จากแหล่งข้อมูลต่างๆ
เฮ้ย
มาตรวจสอบและแก้
เหี้ย โอ้ตาย
ไขปัญ
กูขาไหนตัวมึง
หาถูกต้องด้วยการใช้
นี่เออนั่นละ เก็บของยิงรถ
เพื่อให้ได้
ชวนเลยแม่
แม่งดอกเดียว
ข้อมูลที่น่าเชื่อถือ
เหลือมันเหลือน้อยเดียวตัวมัน
เหมาะสำหรับนำมาใช้ประโยชน์ต่อไป 3. การ ประมวล ผลข้อมูล เป็นการนำข้อมูลที่ได้ตรวจสอบและแก้ไขให้ถูกต้อง
ก็ผลที่ละลูกอีงู ภาคตัวตามึงยิงตายสิ
แล้วมา ทำการ ประมวลผลด้วยวิธีการต่างๆ 4.
ยิงเดี๋ยวว่าลูกสร้างยิงเขาอยู่บักไกลหนึ่ง
การ จัดเก็บเป็นการนำ
เนี่ย
สารสนเทศที่
หมอเลย
ทำการประมวลผลแล้ว มาจัดเก็บใหม่ในหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์
ตรงไหนวะ
5. การทำสำเนาเป็นการนำ
แค่นี้ก็สั่งอะไร
สารสนเทศที่จัด
แค่นเอาแค่น
เก็บไว้มาทำ สำเนา สารสนเทศ
ไม่เห็นจะคนเมื่อวาน
ไว้ หากข้อมูล
พูดอะไรหรอก
ต้นฉบับ
แน่นอนกูดี
เกิดการสูญหาย 6. การเผยแพร่
น้ำได้สามอัน
สารสนเทศเป็นการนำ
ดอก
สารสนเทศไปแจกจ่ายให้ผู้อื่นได้
สามารถได้สามอัน
มีความรู้ความเข้าใจ และนำไปใช้ประโยชน์ ด้วยวิธีการต่างๆครับ
น้องครับ